ชุดนะคะ แต่แบ่งมาตรงนี้ห้าสิบชุดนะคะ เดี๋ยวก็จะไปหมู่อื่น ท่านท่านหน่อยที่ท่านจะเดินทาง ก็เลยถึงทำให้ก็กระจายกันนะคะ เพราะเราไม่ได้มีเงินรัฐบาลสนับสนุน อันนี้เดี๋ยวท่านนายอำเภอกล่าวอะไรกันบ้าง
ช่วยช่วย
นะ
ช่วยเขายกนี้ออก ครับ
นะ
มองมองทางนี้นะคะหันหันหันมาทางนี้นะคะหนึ่งสอง
มามอบ
พร้อมนะคะ
เอาหน้าหน้าต้องบังไม่หน้าจะบังต้องบังบานหน่อยค่ะ
พร้อมค่ะ
รอนานไหมคะอ๋อไม่นานเนาะรอในร่มกันเมื่อกี้ไปแจกนะคะ
เนี่ยเอาไปตั้งบนกบไว้ก่อนก็ได้แล้ว
น้ำจะได้ลดลง ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ออกจะไปถล่มเหรียญอำเภอเลยนะ
เอากล่องเขาหันหน่อยโอเค
น้ำเอามองกล้อง
คนมา ลงข้างหลังค่ะพี่เชิญค่ะ
มันเป็นภัยธรรมชาติ
มันท่วมทุกปีแต่ว่า มีมี
มันหลากไปหมด
ว่า มาให้กำลังใจ
ใช่
ไม่ทอดทิ้งประชาชน
มา